มาอีกแล้วพี่น้อง มาเก็บบักทันอีกแล้ว บัดนี้มากับสโนว์กับแม่จ๋า อย่าสั่นแม่ อย่าสั่น คันสั่นน่ะมันบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดแม่เบิ่ง บ่ มันสิบ่ฮู้ว่าหน่วยดิบ หน่วยอันที่มันอยู่พื้นหั่นแหม หน่วยใดอยู่พื้น หน่วยใดบ่อยู่พื้นหั่นน่ะ เฮาสิเก็บอัน มันเสียนั่นแหม
เหยียบ เหยียบ
อันเดียว นี่ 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 ซุมนี้มัน เจ้าสั่นวังหั่นบ่ แต่ว่ามันสิบ่ฮู้หน่วยที่เฮาสั่นหั่นแหม กับหน่วยอันอยู่พื้นหั่นแหม เออ นี่เก็บ เออ อันแม่จ๋าสั่น แม่น มันสิเป็นเหี่ยวๆ เฮาบ่ฮู้ว่าอันใดลงพื้น อันใดเฮาสั่นหั่นแหม เฮาเก็บเอาอยู่เทิงต้นเอา เฮามีเวลาอยู่ ซุมนี่จังสิ มันก็เก็บ
อันนี้
จ้า เก็บเลยลูก เออ เก็บ เห็นบ่ มัน คันอยู่พื้นมันกะ คันอยู่พื้นมันกะนี่โพด เฮากะบ่นี่ เฮากะนี่ บ่นี่ <laughs> สโนว์อย่าเหยียบนะลูก เออ เฮาบ่ฮู้ว่าอันใดสั่น อันใดบ่สั่น แล้วอีกหน่วย ซุมหน่วยมันเหี่ยวมันนั่น เฮากะกินบ่แซ่บหั่นแหม มันสิบ่ตึง
ต้นนี้เยอะมาก
เฮาเก็บเอาเลยนี่ นี่จังสิเก็บเอาเลยเหลืองๆ สิ นี่ โอ้ เก็บง่ายกะด้อ อีกอย่างหนึ่งมันสดดี เฮามีเวลาอยู่ดอก อู้ นี่สโนว์ลูกเนี้ย ลูกนี้ผูย เหลืองมาก อ่ะ กัดดิ อร่อย ไม่มีหนอนด้วย เห็นบ่ คันเฮาเก็บจากต้นน่ะ มันจะอร่อยใช่ไหมคะ หวานด้วยลูกใช่ไหม นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าอย่าสั่น อย่าสั่น <laughs> เออ ก็เลยบอกว่าอย่าสั่น ถ้าสั่นแล้วมันไม่แซ่บ เออ กินอยู่ต้น กินอยู่ต้น เออ <laughs> ฮ้องเออเลยว่ะ ถืกหนามมัน
แม่มีนั่งตรงไหน
ฮะ
แม่มีนั่งตรงไหน
นั่งอะไร
แม่มีนั่งตรงไหน นั่งกินบักทันนะ
ก็นั่งเก็บอยู่นี่แหละนี่
เอานั่งให้เบิ่งเหรอ
ฮะ
นั่งให้เบิ่งเหรอ
เอ้า เป็นหยังคือสิให้นั่งให้เบิ่ง
มีบ้าง
ฮะ นี่ เก็บมันโลดนี่จังสิ
มีบ้าง
ค่ะ
มีหนอน
ไหน อันคือสิมีหนอน อันหน่วยที่มามีให้อันบ่ อันคือมีหนอน <laughs> หน่วยมันเน่า ถืกหน่วยเน่าบ่ลูก
ค่ะ
นี่หน่วยนี่บ่ เดี๋ยวหาให้ นี่หน่วยนี่บ่เน่า
เอามา
หน่วยนี่บ่เน่า
อ๋อ อันนั้นนี่นะ
มันบ่ อันหน่วยซุมที่มันหล่น มันสิเหี่ยว อร่อยไหม
มามีจะได้ มามีนั่งกินตรงไหน
นั่งกินตรงนี้เลยเนี่ย
กินแบบไหน
นั่งกินแบบสโนว์แหละ
มีน่าจะกรอบด้วย
กรอบไหม
กรอบมาก
กรอบมาก คันมาเก็บรอบหน้านี่ก็คือ เบิด ว่าอัน เอ๊ะ ยายจอยคือบ่ให้บักภูมิมาเก็บไปขาย เห็นว่าก็ยังว่าอยู่ ขายดีก็ดอได้นี่ แต่ขนาดอยู่ต้นมันก็ยังทรงเหี่ยวแม่ ขนาดอยู่ต้นมันนี่นี่ ยังทรงเหี่ยวเหี่ยว
เฮ้ย อยู่นี่ไง
เออ เอาเลยลูก โอ้ เหี่ย เหี่ยจากถุงมามี นั่น ไอออกออกเหรอ เนี่ย อยู่ในถุงมามี เออ กินเลยลูก กินเลย
กิน
กินเลย ให้ใครกิน ให้มามีกินเหรอ
มีหนอนไหม
เออ ไม่มีอ่ะ อร่อย มานี่กับบ่เน่า ไอออกออก อย่าเอาเท่านั้นค่ะ มันเขียว
นี่ช่วยแม่จ๋าเก็บเลยเหรอ
ช่วยเยอะ
หาอันลูกใหญ่ๆ เด้อ
หาลูกใหญ่ๆ เด้อ
นี่ลูกใหญ่ๆ ตำปะเลย
มากินอีกแล้วพี่น้อง หวาน <laughs> หมากทันสวย หวาน กรอบ
เอาไม้ตีแม่
อย่าไปตี อย่าไปตี มันหน่วยบ่สุก บ่สุก มันหล่นลงมา ไว้ให้มันสุก
แม่ระวังนะ หลังแม่เด้อ แม่ตรงนั้นด้วย
กินยามใดก็หวานยามนั้น มารอบใดก็หวานรอบนั้น นี่ กรอบ มีหนอน
กูลืมโทรศัพท์ด้วยล่ะ ว่างเลย
บ่ลืมดอก เกือบมีหนอน
แม่เยอะมาก แม่เราบอกเลยจะตี ถ้ามาทางนี้จะตีหัวแม่
เดี๋ยว หาอีกก่อน นี่นี่ ดกดก เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งอยู่ทางหัวก็ดก กินแต่อยู่ต้นก็อิ่มแล้ว มันจนสิเน่าละ หน่วยนี่ ลูกนี้สวย <laughs> ลูกนี้สวยว่าซั่น เห็นมันสวยๆ เน่าเบิด เห็นบ่ มันสิเน่าเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย นานมา นานมาเก็บกินหลาย นานมาเก็บกินหลาย มันสิเน่าเบิดล่ะ เต็มต้นอยู่ อะไรเนี่ย แม่สั่นลงแล้ว ลูกนี้ได้ หวาน
แม่ตรงนี้เยอะมาก
เก็บกันเด้อพี่น้อง
ตกหัวหนู
ไป เก็บซอยแม่ต่อพี่น้อง กิน กินกะอิ่มเติบแล้ว <laughs> ทั้งกิน ทั้งกิน ทั้ง ปุ๊บนะ สโนว์ได้ ไป เก็บซอยแม่พี่น้อง
ไปอะ
เอาซุมอันเหลืองๆ เห็นไหม ซุมเหลืองๆ
ว้าว มันเป็นจานเนาะ
<laughs>
ตกลงมา
มันถูกตาหนูอะ
เอากินเหรอคะมามี
กินหลายๆแห้งไอ
มันใครเอาอันนี้มา อยากกินอันนี้ด้วยเหรอ เนี่ย
เออ นั่นแหละ อันนั้นแหละ ไม่มีหนอน
อันนี้แม่เล็กๆ เนี่ย
นั่นแหละ กินเลย อันนั้นน่ะ
นี่นะ
กินเลยแบบนั้นน่ะ แบบนั้นอร่อย อร่อยไหม เนี่ย เล็กๆ อย่างเงี้ยอร่อยเนี่ย
กินดู
เห็นไหม ไม่มีหนอน
แม่เก็บแบบนี้อร่อยมาก เก็บแบบนี้
แซ่บเซยอยู่ต้น กินอยู่ต้นแซ่บเซยหน่วยนี้แม่ แม่ แม่ คือตึงดีแท้หน่วยนี่ อึบ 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 นี่หน่วยหนึ่ง นี่ ข่อยคือบ่ถึงแล้วแม่
อันนี้ค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ
แม่
ฮะ
หาหน่วยน้อยๆ ให้กินหน่อย
พอแล้วของไอ้อะ
หาด้วย
ฮะ
หาเนี่ย หน่วยเล็กๆ หาหน่วยเล็กๆ
เหรอ อ่ะ
หาหน่วยเล็กๆ ให้หน่อย อยากเยี่ยม
มัน
เล็ก นี่แม่ ดูนี่
ไหน
นี่
นี่ดิ
แซ่บอ่ะ แซ่บอ่ะ
แซ่บ แซ่บกะกิน
หน่วยเล็กๆ แซ่บ
พี่ เต็มอยู่เหลืองๆ มันละเอาบ่ถึงมันเนาะ มันอยู่เทิงๆ หันไหมแม่ เต็มอยู่ ซุ่มหน่วยเหลืองๆ พี่ อยู่พี่ มันละเอาบ่ถึง
เอาแบบนี้เหรอ
หึ เน่าปะเนี่ย
แม่โมทำแบบเนี้ย จับตรงนี้ก็ออก แม่พอแล้วเหรอ
แม่ว่าปะ ได้เต็มถุงเลย สโนว์อุ้มขึ้นปะ เห็นไหม สโนว์จนหนักอ่ะทุกคน อ่ะ ใส่แม่ยกขึ้นด้วยล่ะแม่
เออ ครับ
จนหนัก พูดนะ โอ้ จนหนักเนาะ จนหนักเนาะ พี่แม่มองนี่ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ พี่งานี่แม่ เนี่ยงาซุ่มนี่ทันได้เก็บอยู่เนี่ย
บ่ได้สั่นลงเลย
เออ หันแล้ว งาซุ่มนี่ทันได้เก็บอยู่
สั่นอยู่บ่ทันได้นั่นเด้อ
ทำไมงั้นเด็ก เออ เพราะว่าหม่องนี่ล่ะที่ข่อยห้ามเจ้าบ่ให้สั่น <laughs> มันก็เลยบ่อัน เก็บไป อ่ะ สโนว์พอนะลูกนะ สโนว์พอเด้อ ไอออกออกหนุ่ม สโนว์ไอออกออกเลย
ไม่ไอ
ไม่ไอได้ไง คุณล่ะ เต็มต้นอยู่ มันสั่นบ่ลง อ่ะ พี่น้อง โอ้ หน่วยพุ่น ท้องๆ พุ่นน่ะ ป๊าด หน่วยบักใหญ่พุ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง พุ่นน่ะ หน่วยบักใหญ่พุ่นน่ะ เดี๋ยวสิสั่นเอา อ่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิป มื้อนี้ก็มาเก็บบักทันกับแม่กับสโนว์ เดี๋ยวเอาไม้ซอย เอาไม้ซอยแม่ เอาไม้ซอย นี่ เอาไม้ต้อยนี่ หน่วย เดี๋ยว แม่ แม่ มันบ่ลง มันบ่ลง นี่แม่ นี่แม่ แม่ นี่ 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 โอ้ย นั่นเด้แม่ แม่ลงแล้วแม่ อ๋อ จรวด จรวด เครื่องบิน เฮ้ย แม่ลงแล้ว หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ มันอยู่เทิงๆ พุ่นน่ะแม่
เครื่องบินมานี่
เดี๋ยว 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 ปิดกล้อง ปิด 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 สิต่อยแล้ว ได้มากับแบ่งบักทันคนละครึ่งกับเจ้าของนา <laughs> แบ่งสู่ยายจอยกินนำ ถุงบักใหญ่เนาะแม่เนาะ ถุงบักใหญ่ บักทัน ทันแซ่บ